สวัสดีค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูวิธีทำความสะอาดเอ่อฟูกพี่น้องภาษาฝรั่งเศส ให้สะอาดนะคะ พี่น้องดูลูกสาวมาบ้านให้เขาเฮ็ดให้พี่น้อง แกะแกะไอ้ไขควงมันออกพี่น้องเด้อก็ฉีดทิ้งไว้เท่าไหร่นะลูก
ครึ่งชั่วโมง
ที่ฉีดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงพี่น้องพวกน้ำมันเอ่อเหนียวเหนียวทั้งหลายมันสิออกเด้อค่ะเด้อ นี่ฉีดไว้ไว้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ค่อยมา ครึ่งชั่วโมงค่อยมาเช็ดออกว่านี่เป็นแบบไหนเนาะค่ะเนาะ นี่ ฉีดทั้งนอกทั้งในไปหมดเลยพี่น้องเด้อ นี่คือการทำความสะอาดเอ่อเครื่องอบเตาไฟฟ้าพี่น้องอ่ะ ว่าไงเครื่องอบเตาไฟฟ้าฉีดให้ทั่วพี่น้องจ๋าฉีดทิ้งไว้ น้ำยามันสิกัดนั่นก็เขาก็ค่อยมาเช็ดออกนะคะเด้อเอาให้ลูกฉีดไปก่อนจ้าค่อยมาเบิ่งอีกทีนะคะเนาะ เอาพี่น้อง หลังจากฉีดน้ำยาไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาดูผลงานพี่น้องจ้านี่ก็เตรียมน้ำอุ่นมาไว้แล้วพี่น้องล้างว่าสั่นว่าเนี่ยเช็ดสั่นว่าเบิ่งดู เบิ่งเบิ่งพี่น้องน้ำยาฉีดไว้แล้วเบิ่งดู คราบที่สกปรกมันออกพี่น้องจ้า นี่เห็นปะขนาดยังไม่ได้ขัดนะเนี่ยพี่น้องจ้าน้ำยามันสุดยอดเลยจ้ะ แค่เช็ดออกพี่น้องมาทีนะเอามาดูความเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ อ่ะเอาทิ้งก็รอขัดไปจ้ะเอาเอาเอาขัดลูกขัด เอาคลิปนี้มีประโยชน์นะคะพี่น้องผู้ใดอยากชมเฮ็ดตามเฮ็ดเลยเด้อค่ะเด้อแต่ซื้อมาอันจักปีละบุ <laughs> ว่าก็ที่ขัดนี่แหละพี่น้องเพราะมันต้องใส่ไขน็อตออกนะคะไขน็อตออกตัวนี้มันก็จะได้เช็ดกระจกน้ำค่ะพี่น้องจ้ะ คราบเศษอาหารเขาก็สิได้อัน ออกดีเนาะค่ะเนาะมึงดูพุ่นมึงดูเช็ด เอาลูกสาวเช็ดจ้ะ งานนี้สิบยูโรต่อเตานะพี่น้อง ใครสนใจติดต่อมา <laughs> รับรองเงียบพี่น้องจ้า นี่แหละโอ้ กูแหวกน้องพี่น้องเอ้ยแล้วมึงข้ามสุกปรกมันดูบ่เคยเช็ดอย่างเงี้ยได้พี่น้องเพราะมันต้องไขออกนะคะ นี่กูละคราบมันพี่น้องเอ้ย เอาเช็ดไปเดี๋ยวค่อยมาดูความเรียบร้อยนะคะเอาค่อยมาชมตอนเสร็จแล้วพี่น้องเอาขัดเช็ดไปจ้ะกูนะบู๊ปวดพู งานนี้เนียบจ้ะพี่น้องจ้ากูแวกน้องมาเองนะคะ <laughs> เอารอชมให้เสร็จนะพี่น้องเนาะเอาขัดไปก่อนนะคะคุณ รอเบิ่งเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องมึงดูเอี่ยมอ่องไหมคะ <laughs> เอี่ยมอ่องบ่พี่น้องบื้อพูดเลย สุดยอดเลยค่ะ ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง นี่แหละสุดยอดสุดยอด คราบอหย่างออกเบิดเดียวเกลี้ยงไม่เลยเลยพี่น้องเอ้ยอู้สุดยอดเป็นกระจกได้เลยจ้ะ อ่ะอ่ะมาให้ตามเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจจ้าคุณสะอาดเนียบเลยจ้ะ